ก็ติดคุกอะไรเนี่ยทำไมมันเป็นผู้หญิง
ไม่ตำรวจผู้หญิงเนี่ย
มันก็ตำรวจผู้หญิงอยู่แล้ว รอด้วยสิ
อืม
รอด้วย
จ้ะ
รอรอรอ ทำไมอันนี้มันแปลกจังเนี่ยทำ ไม่เหมือนกับคุณตำรวจผู้ชายเนี่ย
เหมือน
ทำไมถึงเจล ทำไมถึงเจลเขาว่าเหมือน นี่คุณแม่แบรี่คนนี้ที่จับขังเรา นี่กดปุ่ม เขาเสียงผู้หญิงปะ
ใช่
เขาเสียงผู้หญิงล่ะ มาดิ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  หมวกเขามันสวยมากเลยอะ แล้วชุดตำรวจคนนี้เขาสะอาดมากเลยเนี่ย เจ๊
โอ้ย
เจ๊มันต้องเดินมาทางนี้ ทางขวา ทางขวามันเดินได้ เคยเล่นยัง เคยเล่นยังเนี่ย
เคย มั้ง
เคยมาตั้งนานแล้วเนี่ย นี่เปิดประตูได้มันไม่เป็นธรรมดาหรอก นี่ ถ้าเจอ นี่เลยคือโถส้วม เจ๊ มาด้วยมีงูด้วยอ่ะ สงสัยเราต้องไปทางนี้ปะเนี่ย
จ้ะ อืม อืม
โห แย่เลย เจ๊ ลองกดอันนี้ดูก่อนไหม
อืม
ลองกดอันแรกดูก่อนไหม เผื่อว่าจะเจอแบงลี่คุณยายก็ก็ ตัวตลกอ่ะ มีสามตัว
อืม
นี่แบงลี่คุณยายแกนี่ แล้วก็ตัวตลก มาด้วยสิ ไม่รอเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ซีดีไปช้าหรอก ทำไมถึง ทำไมถึงเขาจะต้องขังเราไว้ที่นี่เนี่ย
เขาจะไปทำต้มเล้งอืม
ต้องต้มเล้งแล้วเหรอ นี่ โอเคแล้ว เจ้คุณแม่คุณแม่แบรี่ที่ซีดีบอกในห้องนี้ แล้วปิดประตู คืออะไร มา นี่
อืม
สาวว่าเราเดินได้นะ เจ้มันไปยืนที่เดิม เจ๊สับคันโยกเลย หัวซีจังหนเลย อุ้ยซีดีขึ้นไปสูงจัง
เฮ้ย
<laughs> กดปุ่มไหม
อะไรเนี่ย
<laughs> กดปุ่ม กดปุ่มโซดา ตัวกระตุกเลย คุณนุกเลย มันเสียงตึ๊ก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 
โอ้โห
โซดา มันคือโซดา มาด้วยสิ ตีเดินช้าเนี่ย นี่ ตัวตลกน่าจะเป็นมิสเตอร์ฟันนี่นัมมี่นะ เพราะว่าซีเคยเล่นอยู่ นี่ กระโดดกระโดดกระโดดอึ๊บ ขอด้วยสิ
ไม่รอได้ไหมอะ
ไม่ได้ต้องรอ ไม่งั้นเดี๋ยวซีดีก็ช้า นี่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 มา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  มีบันไดอยู่ ของฟรี น่าจะเป็นบันไดนี้แหละ ปีน เราปีนได้นะเราก็ขึ้นไป นี่ โอ้โหสีตก มาด้วยอึ๊บโอเค แล้วก็โอ้โหพังงม พังงมเลยนี่ ฮึบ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  โอเค เดี๋ยวสีไปรอ กระโดดมันจะได้เร็วๆอุ้ยฉันตก ฮึบโอเค นี่ อันนี้เขาฮึบฮึบ ฮึบ ไม่ได้เลย ฮึบขึ้นตรงนี้ก็ได้นี่ อ๋อมันต้องกระโดดตรงนี้เนี่ย มันปีน เอาด้วยอะ ท่อมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนี่ย เราสามารถยืนได้อะ
ท่อมันใหญ่ไง
เจ๊เราต้องปิดเหรอ ทำไมเราต้องปิดเนี่ย
อืม ไม่งั้นมันจะมีแก๊สพิษ
ให้นำอยู่เนี่ย ใครนำ
นี้ว้าย
<laughs> โอเค เจ๊ใครนำอยู่
ดีนำอยู่
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรไม่รู้
ซีดี
เดินเร็ว
ใช่ ต้องต้องซิ่งเลยซิ่งซิ่งซิ่ง เจ๊ต่อไปเป็นพัดลมน่ะเอาไว้กระโดด นี่ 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 ได้ มันใหญ่เกินไป ที่พื้นน่ะมันใหญ่เกินไปแต่อันนี้อย่างเล็ก ฮึบ ฮึบฮึบต่อไปคือพ่อครัวนะ นี่คือพ่อครัวที่ทีดีบอกในโรงอาหารนี้ เจ๊ต้องมาดูห้องนี้ก่อน นี่มาดูก่อน
ไหน
นี่ห้องนี้ที่เอามา วิ่งเร็วนะ ใช่ไหมอุ้ยผู้หญิงพ่อครัว
อุ้ยเป็นผู้หญิงอะ หมวกสีชมพูด้วยแล้วแล้วผู้หญิงมีหนวด
ผมยาว
พ่อครัวผู้หญิงมีหนวด
เจ๊เขาปะอะไรใส่ซีดีด้วยอ่ะ
อะไรส้มๆอ่ะโอ้สีเขียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งช้าจัง
เขาทำให้วิ่งช้า ระวังอย่าโดนตบนะ แบรี่บอส มึงวิ่งเร็วจังเนี่ย นี่กระโดดกระโดดอืบเอ้ามันกระโดดได้เฉย ยิงเขาอยู่ ทำไมของเขาขาดจังเนี่ย
เย้
ของซียังไม่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่โดนตบยังไม่โดนตบ ของซียังไม่โดนกระทะตบ มีหนวดด้วยอ่ะ ทำไมของเขาขาดอย่างเนี้ย เห็นไหมเห็นเสื้อ
ไปแล้วนะ
เห็นเสื้อเขาขาดไหม เย้ เจ๊เป็นรอซีด้วยน่ะ เย้ บาย เจ๊รอด้วย
เย้
รอด้วยเดี๋ยวไม่ทัน แล้วนะ เลเซอร์ เลเซอร์สีแดง เด้อระวังโดนระวังโดนถ้าโดนเนี่ยเราตายแน่นอน อุ้ย จะตายเหรอ โอ้ยเกือบโดน อืมโอ้ยเกือบ โอเค ต่อ ต่อไปมันจะเป็นสะพานเนาะจะเป็นตัวบอสดิ เห็นตัวบอสไหม นู่นอะ นู่นข้างนอกเลย เดี๋ยวซีต้องเอาไปเอาสะพานอีก เพราะเดี๋ยวจะได้ออกไปจากที่นี่เร็วๆเออ รีบมาแล้วไปต่อ นี่ โอ้ยฉันตก ตายเลยเรียบร้อย นี่ เจ๊มันต้องไปเอาเทียเอ็น
ทีละแอน
เทียอัน
เอือก
อุ้ย แล้วเจ๊ต้องวางดีๆหน่อย วางดีๆหน่อยได้ไหมอะ มาด้วย แล้วเหลือสะพานไม้อันสุดท้ายอ่ะ หยิบไม่ได้อยู่แล้ว อ่า เจ๊เห็นตัวบอสไหมหุ่นยนต์
เห็น
นี่ตัวบอสหุ่นยนต์ตัวนี้เลย โอ้โห นี่ซีสู้ได้อยู่นะ มันมีชื่ออยู่ด้วย คุณแม่แบรี่หุ่นยนต์บอส มันยิงปืนได้ด้วยอ่ะ เอา แล้วก็อยู่นิ่งเฉย เอ้าเรายิงไปดิ ทำไมมันถึงอยู่นิ่งเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นไร
ไม่เป็นไร โอเค เย้ เจ๊รอดแล้ว ยัง เกือบแล้ว เย้ อือหือซีเกือบโดนเสร็จแล้ว เจ๊รอด้วยเนี่ย งอให้งองอหน่อยได้ไหม ได้ไหมตอนนี้ รอด้วย อย่ายิง หาที่ นี่ นี่โดนได้โดนได้ เจ๊ยิงไง
<laughs> ยิงไข่
<laughs> อย่ายิง
<laughs>
ไม่ชอบยิงเลย <laughs> ยึบ ยิงไม่ได้ ลุกเลย เจ้ายิงไข่เนี่ย เมื่อกี้อะ ยิงซีดีหรือเปล่า
ไม่รู้
อาจจะใช่นะ เจ้มันไม่มี เฮลิคอปเตอร์อะ มันจบแค่นี้
จริงเหรอ
จริง มันมีเฮลิคอปเตอร์
อ้าวงั้นมันก็จบตรงนี้เลย
มันปีนบันไดไม่ได้อ่ะ
ฮะ
เก็บเพนด้วย
นี่เย
เจ๊เขาแปลงร่างได้น่ะ
่
เขาให้แปลงร่าง เจ๊แปลงร่างเป็นตัวอะไรก่อนดี คุณยายเหรอ ขอแปลงร่างด้วย
เดี๋ยวเราเดินพร้อมกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามสองหนึ่ง <laughs>
เราแปลงร่างเป็นคุณฟันนี่นัมมี่ดีกว่า
สำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะ
อย่าพึ่งนะ ขอแปลงร่างก่อน ฟันนี่นัมมี่
ไป
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคุณตำรวจแบงลี่
วันนี้ขอลาไปก่อน
บ๊ายบาย